สองกฎที่ทำให้เงินคุณเพิ่มมหาศาลครับกฎข้อที่หนึ่งครับกฎแห่งการเติบโตครับคือรายได้ของคุณนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัทไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการนะฮะรายได้ของธุรกิจตรงนี้นะมันขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณเสมอครับแปลว่าคุณจะต้องเติบโตฮะนั่นคือความสามารถในการคิดฮะในการคิด vision ในการคิดวิสัยทัศน์ของธุรกิจออกมาครับเท่านี้รายได้คุณยังไม่เติบโตนะก็เป็นไปได้ว่าความสามารถในการคิดของคุณเนี่ยยังไม่เติบโตฮะอย่าเพิ่งพยายามไปเขย่งรายได้นะถ้าคุณยังไม่เขย่งหรือคุณยังไม่พัฒนาความสามารถครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมนักธุรกิจหลายคนฮะมนุษย์เงินเดือนหลายคนก็ตามเนี่ยฮะต้องการที่จะเรียนรู้อัปเกรดแล้วก็พัฒนาทักษะตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับผมถามง่ายๆฮะว่าคุณเรียนรู้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คุณอ่านหนังสือครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับบางทีความรู้ที่คุณใช้อยู่ตอนนี้ฮะมันอาจจะเป็นความรู้เมื่อสามปีที่แล้วห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วครับซึ่งมันใช้ไม่ได้กับยุคปัจจุบันแล้วครับบางคนที่ผมเจอนะฮะก็คือไม่เคยอ่านหนังสือเลยนะตั้งแต่เรียนจบเลยนะฮะก็คือพอจบแล้วเนี่ยหนังสือกับฉันเนี่ยเธอขาดกันนะอันนี้คือไม่ได้ฮะคุณนะฮะเอาความรู้เดิมนะฮะมาใช้ในโลกใบใหม่ไม่ได้ฮะคุณต้องอัปเกรดความรู้อัปเกรดความคิดอัปเกรด vision อัปเกรดความสามารถอยู่ตลอดเวลาครับและกฎข้อที่สองครับคือกฎของการเติบโตของคนอื่นครับก็คือรายได้คุณจะมากขึ้นก็ต่อเมื่อคุณช่วยให้คนอื่นเติบโตได้มากขึ้นครับเติบโตด้านไหนบ้างครับเติบโตเรื่องรายได้ครับคุณทำให้เขารวยขึ้นนะคุณทำให้เขามีรายได้มากขึ้นเนี่ยแล้วคุณก็จะรวยขึ้นด้วยครับถัดไปก็คือเติบโตด้านจิตใจฮะคุณทำให้เขามีความสุขมากขึ้นคุณผลิตสินค้าแล้วเขาใช้และเขา happy มากขึ้นครับคุณทำให้เขาเติบโตมากขึ้นได้ไหมเติบโตด้านครอบครัวได้ไหมเติบโตด้านสุขภาพได้ไหมคือเราอ่ะมีหน้าที่ช่วยคนอื่นครับยิ่งเราช่วยคนอื่นมากเท่าไหร่นะรายได้นะฮะจะกลับมาที่เรามากขึ้นเท่านั้นครับดังนั้นใช้สองกฎเนี้ยผมกล้าการันตีได้เลยนะว่าคุณจะมีกินมีใช้ตลอดชาติครับหากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะฮะคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับและทุกวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะฮะคุณสามารถกดติดตามที่ Line at mastertony ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณครับ